ไก่โคราชเนี่ยเวลาเรากัดเราจะสัมผัสถึงความเหนียวนุ่มชุ่มฉ่ำติดสปริง โปรตีนสูง ไขมันต่ำ คอลลาเจนสูง กินแล้วก็ยูริกไม่ขึ้น ชื่ออมรรัตน์โมลีนะคะ คือเป็นหัวหน้าของศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีสำหรับการพัฒนาธุรกิจไก่โคราช คือไก่โคราชเนี่ยที่มาของมันก็คืองานวิจัย ไก่โคราชมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้ว ที่เป็นการ ร่วมด้วยช่วยกันระหว่างสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยในตอนนั้น ตอนนี้เปลี่ยนองค์กรไปแล้วนะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี แล้วก็กรมปศุสัตว์เราร่วมมือกันเพื่อที่จะสร้างสายพันธุ์ไก่ เน้นลงไปเลยว่าเพื่อให้เป็นอาชีพสำหรับเกษตรกรรายย่อย เหตุผลเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยถ้าเกษตรกรรายย่อยของเราอยากจะมีอาชีพเลี้ยงไก่เนี่ยเขามีทางเลือกแค่ทางเดียวไปเลี้ยงไก่ภายใต้ contract farm หรือว่าเกษตรพันธสัญญา มันหมายถึงเงินลงทุนค่อนข้างมาก มันมีเกษตรกรอีกกลุ่มใหญ่ๆเลยที่ยังไม่ได้มีความพร้อม แล้วถ้าเขาอยากจะเลี้ยงไก่ มีพันธุ์ไก่สำหรับเขาไหมในการที่เขาจะเอาไก่มาประกอบอาชีพ เราต้องการที่จะทำให้ไก่โคราชเนี่ยเป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพของเกษตรกรรายย่อย การที่ไก่มันจะเป็นอาชีพได้อะมันจำเป็นที่จะต้องมีจุดเด่น ไก่โคราชเนี่ยมันสามารถที่จะถูกเลี้ยงอยู่ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติได้ ได้ดีกว่าไก่สายพันธุ์ทางการค้า เพราะว่าโครงสร้างพันธุกรรมของมันเนี่ยครึ่งหนึ่งก็คือพ่อมันนะคะ เป็นไก่พื้นเมือง ไก่เหลืองหางขาวของประเทศไทย มันสามารถที่จะถูกเลี้ยงในสิ่งแวดล้อมทั่วๆไป ไม่จำเป็นต้องลงทุนลงเรือนแบบปิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วที่สำคัญคือมันสามารถที่จะเลี้ยงในระบบปล่อยแต่ที่เด่นเราสามารถใช้เป็นจุดขายได้เลยก็คือเหนียวนุ่มชุ่มฉ่ำติดสปริง อันนี้คือสโลแกนแรก มันไม่ใช่เป็นความรู้สึกของคนที่กินแล้วคิดเอาเอง แต่มันเป็นข้อมูลที่ได้มาจากห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ที่เรามีอาจารย์ทางด้าน Food Technology เข้ามาช่วยศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัติของเนื้อไก่ แล้วเราก็พบว่าไก่โคราชเนี่ยเซลล์เนื้อของมันเนี่ยสามารถที่จะเก็บน้ำเอาไว้ได้ แม้ว่าเราจะเอาไปย่างหรือเอาไปผ่านความร้อนเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาเรากัด เนื้อไก่เนี่ยค่ะ เราจะสัมผัสถึงความชุ่มฉ่ำ และคำว่าติดสปริงเนี่ยก็มีกระบวนการทางห้องแลบการวัดค่า springiness ซึ่งมันก็คือเหมือนเหมือนเวลาเรากินลูกชิ้นแล้วมันเด้ง แล้วมันหนึบหนับอะค่ะ มันก็เลยทำให้เวลาคนกินไก่โคราชเข้าไปเนี่ย สัมผัสได้เลยถึงความต่าง ไก่โคราชมันจะมีความโดดเด่นตรงนี้ที่ชัดเจนมาก เราอะเอาเนื้อไก่โคราชของเราอะค่ะ ไปร่วมทำวิจัยกับ สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอน แล้วเราก็พบว่าโครงสร้างโปรตีนของเนื้อไก่โคราชอะค่ะ มันมี secondary structure ของโปรตีน เป็นโปรตีนที่ร่างกายของมนุษย์หรือน้ำย่อยของมนุษย์อะค่ะ สามารถที่จะเข้าไปย่อย ได้ได้มากกว่า ร่างกายของมนุษย์ก็สามารถที่จะดูดซึมเอา amino acid เข้าไปใช้ประโยชน์ได้ อันนี้ก็คือใครก็ตามที่ต้องการอาหารโปรตีนคุณภาพดีเนี่ย เนื้อไก่โคราชเนี่ยเป็นคำตอบ นอกจากนั้นสำหรับคนที่กลัวอ้วน ไก่โคราชไขมันต่ำ เมื่อเทียบกับไก่ทางการค้าเนี่ยไก่โคราชมีไขมันต่ำกว่าประมาณสามเท่า ซึ่งถือว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีมาก ในเรื่องของคอลลาเจนที่สุภาพสตรีชอบมากเลย ไก่โคราชเราคอลลาเจนสูง แล้วเรื่องหนึ่งที่เป็นที่ฮิตก็คือเรื่องเอ๊ะกินไก่แล้วเป็นเกาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถกินไก่โคราชได้ทุกวัน วันละสองร้อยกรัม ต่อเนื่องกันไปสองเดือน ยูริกไม่ขึ้น กินได้ปลอดภัย สิ่งที่ทางศูนย์วิจัยของพวกเราได้ทำเนี่ย นอกจากเราจะพบว่าไก่โคราชเพียวรีนมันต่ำแล้วอะค่ะ เรายังเอาไปให้ นักวิจัยทางการแพทย์ที่เป็นคุณหมอจริงๆเนี่ย ทำการทดสอบกับคนกินเลย งานวิจัยลักษณะแบบนี้ค่ะ เราก็จะต้องทำอย่างต่อเนื่อง เพิ่มจำนวนคนกินให้มากขึ้น อันนี้ก็คือความน่าสนใจของตัวเนื้อไก่โคราชอะค่ะ เหนียวนุ่มชุ่มฉ่ำติดสปริง โปรตีนที่มนุษย์สามารถจะใช้ประโยชน์ได้สูง ไขมันต่ำ คอลลาเจนสูง กินแล้วก็ยูริกไม่ขึ้น อันนี้ก็คือจุดเด่นเลยของไก่โคราช